อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ ธัญญ่า ฟาดจมดิน น้องออยากมีเงินมากกว่านี้ หัดอยู่ให้เป็นอย่าล้ำเส้น สมแล้วกับฉายาเมียหลวงลวงสังหารของเมียหลวงสุดแซ่บอย่างธัญญ่าธัญญาเรศจริง หลังจากอยู่ๆมีเรื่องให้องค์แม่สายโหดลงมาประทับอีกแล้วจ้า เมื่อมีน้องนักศึกษาสาวคนหนึ่งส่งข้อความเชิงคุกคามลูกสาวอย่างน้องลียาจนเจ้าตัวต้องนำเรื่องราวเข้าปรึกษาทนาย งานนี้หลังเรื่องดังกล่าวว่อนโซเชียลจึงมีชาวเน็ตจำนวนมากต่างเข้ามาขุดที่มาและสืบจนว่าน้องคนดังกล่าวมีชื่อว่าอพร้อมแชร์หลักฐานเด็ดทั้งแคปชั่นและข้อความสุดเป็นนัยยะถึงเป๊กสัญชัยสามีธัญญ่าช่วงดึกคืนวันที่หนึ่งกันยายนหกสามชาวเน็ตจับโป๊ะอีกแล้วเมื่อน้องอที่ลืมเปลี่ยน account ตัวเองแล้วเข้ามาตอบโต้ชาวเน็ตด้วยถ้อยคำด่าทอตามถึงเมียหลวงสุดแซ่บด้วยนั้นล่าสุดวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามสาวธัญญ่าออกมาเปิดใจหมดเปลือกเลยว่าองค์แม่ไม่ได้ลงสนานคือจริงๆเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาสามปีกว่าแล้วเป็นเรื่องของเด็กที่เป็นข่าวง่ายๆคืออยู่ไม่เป็นเขาก็จะอยู่ในฐานะที่เรารู้กันอยู่เรามีการเปลี่ยนทัศนคติในครอบครัวเรารู้คนในครอบครัวเป็นยังไงเลยปรับทัศนคติเคยหึงหวงยอมไม่ได้ต้องฟาดฟันตลอดก็เหนื่อยเดี๋ยวทะเลาะทีเดี๋ยวก็ดีทีเลยเลือกเปลี่ยนความคิดให้เขาใช้ชีวิตที่มีความสุขพออยู่แบบนี้เราสบายและรักษาสถาบันครอบครัวไว้ได้แรกๆไม่อยากรับรู้แต่หลังๆต้องการรับรู้ว่ามีคนไหนบ้างเพื่อให้เรารู้ว่าเราไม่โง่นะรู้ว่าคนไหนบ้างเมื่อไหร่ที่เราอยากให้คนดูแลก็โทรไลน์บอกให้ดูแลพี่เป๊กให้หน่อยแค่นั้นเองขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก entertain ที่นี่ ดอท คอม ด้วยค่ะ